สวัสดีจ้าเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บเด้อเพื่อนๆจ๋าตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กาหลงรีสอร์ทจ้าเพื่อนๆจ๋า เมนูวันนี้นะคะ ไม่ใช่เช้านี้ เมนูวันนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า จะกินเมี่ยงเกี๊ยวหมู เมี่ยงเกี๊ยวหมูเคยกินไหม ไม่เคยก็ลองกันเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆจ๋าจัดคำแรกเลยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะแบบว่าชุลหุกหน่อยเด้อ มันไม่เห็นนะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้เกี๊ยวเด้อ เกี๊ยวหมู นึกอยากกินเพื่อนๆตัวมัน อันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานมา อาจจะลูกทุ่งลูกทุ่งจักบาทแล้วเพื่อนๆเด้อวันนี้เด้อเพราะว่า ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยเพื่อนๆ มาจัดเลย เมี่ยงเกี๊ยวเพื่อนๆจ๋าเมี่ยงเกี๊ยวเด้อเคยกินอยู่บ่เมี่ยงเกี๊ยวไอ้น้ำจิ้ม ซื้อมาแล้วกินเนี่ยว่าน้ำจิ้มเปรี้ยวสองอย่างผสมกันเลย จัดเลยจ้ะ บุญบาป แซ่บ เยิ้มๆ น้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆ ผสมจักหน่อย พัดลมมันเสียงดัง ได้อยู่ บุญบาปแซ่บ แซ่บเหมือนเดิม ผักชีก็มีเฮ้ย ลืมแนะนำโหระพา สะระแหน่ ผักชีผักกาด ผักชีฝรั่ง ทำไมก็ถึงเรียกผักชีฝรั่ง อันนี้ซื้อมาจากในเมืองเด้อ100เกี๊ยวหมู นี่ ลมเย็นสุดๆ แซ่บ อร่อยนะเจ้านี้ จะกังงกแงก ชิ้นเดียวมันไม่สะใจต้องสองชิ้นเลย สองชิ้นเลย สีเขียว อาจจะได้ยินเสียงกระดิ่งนะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่า แม่สอเขา ไปปล่อย แม่สอให้ปล่อยงัวไปกินเนี่ยปล่อยงัวกินน้ำ ที่ยางไว้ถึงงัว สุดๆเพื่อนๆจ๋า แซ่บ เกี๊ยวหมู อร่อย เพื่อนๆจ๋ามื้อนี้เมนูธรรมดามาก มื้อนี้เมนูเป็นอะไรที่ธรรมดามากๆเลยเพื่อนๆจ๋ามื้อนี้เมนูธรรมดาเด้อเกี๊ยวหมู กับน้ำจิ้มเหนียวๆน้ำจิ้มหวานเด้อเพื่อนๆ มาเร็วเค็มเร็วเหมือนเดิมเหมือนเดิมเพื่อนๆจ๋า มาเร็วเค็มเร็ว เกี๊ยว ว้าว เกี๊ยวหมู สุดๆอิ่มแล้ว คำนึง เห็นไหม โอเคเพื่อนๆจ๋า อิ่มแล้วจ้า มาเร็วเค็มเร็วเช่นเคยเพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆนะคะเข้ามาชมคลิปนี้เด้อ ถูกใจคลิปนี้ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปค่ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆจ๋า ง่ายๆ เมนูง่ายๆ วันนี้เมนูโคตรง่ายเลยเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า